สวัสดีครับ วันนี้เราจะไปเที่ยวจังหวัดลำปางกัน จะพาไปชม ป้อมปืนใหญ่โบราณ ที่มีชื่อเรียกว่าหออะม็อก ซึ่งในอดีตนั้นเป็นหอสังเกตการณ์ แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของป้อมกำแพงเมือง ซึ่งถูกรื้อทิ้งไปเรียบร้อยแล้ว หออะม็อกเนี่ย บางคนก็เรียกว่าป้อมปืนใหญ่ ซึ่งปกตินั้นมักจะอยู่ที่ปราการตามมุมเมือง แต่ในปัจจุบันเนี่ย ที่เราเห็นก็คือหออะม็อก ซึ่งเป็นที่รู้จักกันทั่วไป มักหมายถึงโบราณสถานสำคัญของจังหวัดลำปาง ซึ่งที่นี่ ตั้งอยู่ที่ถนนรอบเวียง บ้านศรีเกิด อยู่ในตำบลหัวเวียง อำเภอเมืองนั่นเอง สถานที่ก็ไม่ไกลมากครับ ห่างจากศาลากลางจังหวัดไปทางทิศตะวันออกประมาณ 150 เมตร คำว่าอะม็อกเนี่ย มีความหมายว่าปืนใหญ่โบราณ ซึ่งมีลำกล้องไม่ยาวมาก ทั้งนี้ ไม่พบหลักฐานใดๆเลยว่าอะม็อก มีขนาดมาตรฐานจริงๆแล้วเท่าไหร่ แต่ก็เชื่อว่าขนาดและรูปร่างของอะม็อกนั้นน่ะ คงขึ้นกับฝีมือของช่างและวัสดุที่ใช้ในการผลิตเป็นหลัก ในตำนานพื้นเมืองของทางเชียงใหม่นั้น ได้กล่าวถึงอะม็อกไว้หลายแห่ง เช่น ฝ่ายกองทัพไพตีเมืองคะเตง ซึ่งก็คือเมืองคะเตงตินั้นน่ะ บ่ได้ชัยชนะ เจ้าจันทราชา แม่ทัพไทยใหญ่ ลูกอะม็อกถูก ป่วยเสีย ลวดบ่ได้ถอยมา ที่กล่าวนี้เป็น คำโบราณซึ่งได้บันทึกไว้ในตำนานพื้นเมืองเชียงใหม่นั่นเอง ซึ่งมีความหมายว่า ในครั้งที่เจ้านายในเชียงใหม่และลำพูน ยกทัพไปตีเมืองคะเตงตินั้นน่ะ เจ้าจันทราชาบาดเจ็บ ถูกลูกปืนใหญ่ จึงพากันถอยกลับ บันทึกนี้มีอยู่ในปีจุลศักราชที่ 1171 หรือพุทธศักราช 2382 นั่นเองนะครับ หออะม็อกนั้น จึงเป็นป้อมปราการใหญ่ ที่เก็บลูกปืนและดินปืน อีกทั้งเป็นหอสังเกตการณ์ในเวลาที่ข้าศึกมาประชิดเมือง หออะม็อกเป็นส่วนหนึ่งของป้อมกำแพงเมือง ซึ่งเป็นกำแพงเมืองรุ่นหลัง อยู่ตรงกันข้ามกับเมืองเก่าคนละฝั่งแม่น้ำ ตัวหอจะเป็นรูปแปดเหลี่ยม มี3ชั้น ก่อด้วยอิฐ มีฐานกว้างประมาณ 8 เมตร สูงประมาณ 12 เมตร โดยมีทางเข้าเพียงทางเดียวเท่านั้น ตามประวัติความเป็นมาของหออะม็อกที่เนี่ย ก็คือเป็นที่ตั้งศาลเจ้าพ่อหมอกมุงเมือง ที่บวงสรวงดวงวิญญาณของนักรบโบราณที่มีชื่อว่าหมื่นพันทอง หรือนายขนานหมอกมุงเมืองนั่นเอง ซึ่งเป็นผู้มีกิตติศัพท์ว่าไปที่ไหนก็จะเกิดอัศจรรย์มีหมอกปกคลุมไปทั่ว เจ้านครลำปางจึงได้แต่งตั้งให้เป็นนายทหารคนสำคัญ เมื่อหมื่นพันทองสิ้นชีพลง ชาวบ้าน จึงถือเป็นอารักษ์รักษาบ้านเมืองคนหนึ่ง จึงทำการสักการะบูชาและจัดประเพณีฟ้อนผีในหออะม็อกเป็นประจำทุกปี ในราวเดือนมีนาคม โดยปกตินั้นการบวงสรวงต่างๆจะมีเหล้ายาปลาปิ้งเป็นเครื่องสังเวย แต่การบวงสรวงเจ้าพ่อหมอกมุงเมืองไม่ต้องใช้สิ่งเหล่านี้ เพราะว่า ตามประวัติเดิมของนายขนานหมอกมุงเมืองนั้น เป็นภิกษุชาวเชียงตุง จากวัดจอมสลี ซึ่งเข้ามาสวามิภักดิ์กับฝ่ายไทย แล้วสึก มีครอบครัวเป็นชาวบ้านลำปาง อยู่ในเวลาต่อมานั่นเอง เชื่อกันว่า ตรงกับในสมัยของเจ้าสุวรรณหอคำดวงทิพย์ เพราะในระยะนั้นนครลำปาง มีความสัมพันธ์ที่ดีกับนครเชียงตุง โดยเจ้าแม่เกียงคำ แห่งเชียงตุงซึ่งเป็นชายาของเจ้าสุวรรณหอคำดวงทิพย์นั่นเอง นอกจากนี้ หออะม็อกก็มีประวัติอื่นๆที่ได้กล่าวถึงหออะม็อกอย่างคร่าวๆไว้ว่า หออะม็อกนั้นสร้างขึ้นในสมัยต้นรัตนโกสินทร์ ซึ่งกล่าวคือว่า มีเจ้าเมืองซึ่งถูกแต่งตั้งขึ้นพร้อมกับรับคำสั่งจากพระมหากษัตริย์ ให้มาดูแลเมืองนี้แทนกรุงเทพ ซึ่งเป็นจุดรวมอำนาจในการบริหาร นอกจากนี้แล้ว ในสมัยก่อน ก็ยังคงมีการสู้รบกับประเทศเพื่อนบ้านอย่างต่อเนื่อง กำแพงเมืองที่สร้างไว้เนี่ย มีไว้เพื่อป้องกันการบุกรุกของศัตรู แต่ในท้ายที่สุดก็ถูกทำลายลงเหลือเพียงแต่ซาก สำหรับในปัจจุบันนี้ หออะม็อกตั้งตระหง่านอยู่ท่ามกลางบ้านเรือนของราษฎรหลายสิบหลังคาเรือน ทำให้ความเด่นสง่าของหออะม็อกเนี่ย ลดลงไป แต่ชาวบ้านก็ยังคงให้ความสำคัญแก่โบราณสถานแห่งนี้ โดยแสดงความเชื่อถือศรัทธา ด้วยการนำพวงมาลัยพร้อมทั้งอาหารแห้งและอาหารสด มาบูชาอย่างสม่ำเสมอ ลักษณะโดยทั่วไปของหออะม็อกนั้น ก่อด้วยก้อนอิฐขนาดใหญ่ ซึ่งแตกต่างจากอิฐก้อนที่ใช้กันอยู่ในทุกวันนี้ โดยวางเรียงรายกันซ้อนเป็นชั้นๆ สูงจากพื้นดินราวๆ 10-15 เมตร โดยเหลือเนื้อที่ภายในกว้างประมาณ 10 ตารางวาเท่านั้นเอง นอกจากนี้ สิ่งสำคัญประกอบด้วย ป้อมปืนหรือหออะม็อก และคูเมือง ซึ่งได้รับการประกาศขึ้นทะเบียนในราชกิจจานุเบกษา เล่มที่ 52 ตอนที่ 75 ได้ลงวันที่ 8 มีนาคม พุทธศักราช 2478 และได้รับการประกาศกำหนดขอบเขตในราชกิจจานุเบกษา เล่มที่ 98 ตอนที่ 177 ลงวันที่ 27 ตุลาคม พุทธศักราช 2524 สวัสดีครับ